อยากจะให้เข้าใจกันหน่อยนะครับว่าจริงๆอ่ะพวกผมอ่ะก็มีความอดทน
เราสามารถปรับตัวได้เราเราเป็นคนยุคใหม่ที่สามารถเข้าถึงได้ทุกคน
เดี๋ยวนี้มันคือยุคสมัยแห่งการแสดงความคิดเห็นแล้วครับ
ผู้ใหญ่อ่ะบางคนอ่ะเขาจะมีอีโก้เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแบบเหมือนกับเขาอาบน้ำร้อนมาก่อน แล้วพอแบบเราทำอะไรผิดพลาดอ่ะเขาก็จะด่าเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้แบบ Gen X Gen Y อะไรนี้ครับแบบอยากให้เขาแบบใจเย็นแล้วก็แบบช่วยสอน
มีบางคนก็เหมือนกันก็ก็ดื้อนะฮะเพราะว่าจะรักยืนยันแต่สิทธิ์ของตัวเอง โดยลืมมองว่าการยืนยันสิทธิ์ของตัวเองไปทบกระทบสิทธิ์ของคนอื่นหรือเปล่า Gen Z เนี่ยนะครับมันเกิดมา หลังจากยุคที่เทคโนโลยีการสื่อสารหรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันพัฒนาแล้ว เขารู้เรื่องราวมากขึ้นเขามีข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ของตัวเองมากขึ้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วแล้วนะครับเออเขาก็จะมีอิสระ ในตัวเองมากขึ้นเขาทำตามใจนะครับหรือทำในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยอยากทำมันก็เลยอาจจะไปขัดใจบางคนที่ทำให้มองว่าเนี่ยทำไมมันเปลี่ยนแปลงเร็วจังเลยทำอะไรตามใจจังเลย นะครับหรือไม่มีความอดทนเลย ทำไมเขาถึงต้องไปอดทนในสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง นะครับหรือไม่เหมาะกับเขา แล้วพอเขารู้สึกอย่างนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้การแสดงออกอะไรบางอย่างเนี่ยมันดูรวดเร็วมันฉับไวมันก็เลยทำให้ คนเนี่ยนะครับสมัยก่อนก็เลยรู้สึกว่า Gen Z เนี่ยเป็น Gen ที่ทำไมไม่ค่อยอดทนทำอะไรเร็วทำไมไม่ยอมสื่อสารกับเขาแบบ face to face เนี่ยผมว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ที่ทำให้เราเข้าใจกัน ไม่ตรงกัน
สำหรับโดยส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่า ในส่วนนี้จะเป็นปัจเจกบุคคลมากกว่าที่รู้สึกว่าใครที่จะมีความอดทนอดทนต่ำหรือว่าจะเป็นคนที่มีความอดทนสูงหรือยังไงในการจะเป็นประสบการณ์มากกว่าที่ทุกคนจะผ่านอะไรมาที่ต่างกันอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้จะ อดทนต่ำไหมหรือว่าจะเป็นยังไงในการเข้ากับหากับผู้คนมากกว่าจะเป็นในส่วนนี้มากกว่าในความรู้สึกผมนะครับ
ผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เด็ก Gen Z อย่างเราก็ต้องออกแสดงความเห็นมากแล้วครับ ถึงเวลาที่เราต้องออกจาก safe zone แล้วครับผม ผมรู้สึกว่าการที่เวลาเรารู้สึกว่าพบเจอปัญหาหรือมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่าง คนส่วนมากเขาไม่ค่อยพูดครับ เขาจะเกรงใจครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นผู้อาวุโสอายุเยอะกว่า แล้วก็มีประสบการณ์กว่าครับ แต่ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันคือยุคสมัยแห่งการแสดงความคิดเห็นแล้วครับ เราจำเป็นต้องพูดเพื่อบอกว่าในบางครั้งก็มีข้อผิดพลาดครับ การฟังความเห็นยอมรับซึ่งกันและกัน ผมมองว่านี่คือประเด็นและก็กุญแจสำคัญในการพูดถึงครับผม
ต้องขอบอกเจนอื่นก่อนเลยว่าจริงๆแล้วพวกเราก็เป็นในส่วนหนึ่งที่กำลังพัฒนาไปเนาะจริงๆแล้วอยากจะทำทุกอย่างให้มันเต็มที่มากที่สุดในการปรับทุกคนปรับจูนให้เข้าหากัน
ผู้ใหญ่อะบางคนอะเขาจะมีอีโก้เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแบบเหมือนกับเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนพอเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนปุ๊บทำให้เขาแบบเหมือนกับเขามีความรู้มากแล้วพอแบบเราทำอะไรผิดพลาดอะเขาก็จะด่าเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้แบบ คนที่แบบเอ่อ generation gap แบบรุ่น Gen แบบ Gen X Gen Y อะไรนี้ครับแบบอยากให้เขาแบบใจเย็นแล้วก็แบบช่วยสอนยังไงผมว่าผมเชื่อว่าเด็ก Gen Z อ่ะเขาเป็นคนที่เข้าใจเร็วอยู่แล้วครับ
เรื่องของการปรับตัวเนี่ย Gen Z จะค่อนข้างปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้อย่างรวดเร็วนะฮะแต่ปรับตัวแบบละเอียดขนาดไหนเนี่ยก็อาจจะเป็นยังเป็นที่กังขาหรือที่สงสัยอยู่ ปรับตัวได้เร็วแหละ แต่ว่าละเอียดพอที่จะคนอื่นจะชอบ ไปด้วยกันกับการปรับตัวของเขาไหมหรือยอมรับไปในการปรับตัวของเขาไหมเนี่ยมันก็อาจจะต้องมาลองดูกัน การหล่อหลอมให้คนมามาเป็นคนเนาะในยุคต่างๆกันละกัน อย่าง Gen Y อย่างเงี้ยก็จะเป็นรอยต่อระหว่างที่แบบอนุรักษ์นิยมสุดๆนะครับเอออย่าง Gen X ก็จะค่อนข้างมีพิธีรีตรองเยอะ เพราะว่าเขาถูกถ่ายทอดจาก Gen ก่อนหน้าเขามาว่าจะต้องทำอย่างนี้นะ ปรับตัวอย่างนี้นะ ถึงจะเหมาะสภาพกับสภาพสังคมณสมัยนั้น พอ Gen Y นะครับ เทคโนโลยีการสื่อสารเริ่มเข้ามา เริ่มมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงทางสังคมเศรษฐกิจหรืออะไรอย่างเงี้ย เออคน Gen Y ก็จะเป็นกึ่งกึ่งใหม่กึ่งเก่านะครับ ยอมรับสิ่งใหม่ๆได้มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่พยายามออกนอกกรอบมากจนเกินไป เพราะเขายังรู้สึกว่าเขายังต้องอยู่กับคน Gen X ที่ค่อนข้างมีความคิดมีระบบระเบียบ แต่พอมา Gen Gen Z นะครับ Gen Z หรือแม้แต่ Gen Alpha สมัยใหม่เนี่ยนะครับ ทำอะไรรวดเร็ว ทำอะไรรวดเร็ว เขาก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยการการทำอย่างเงี้ยทำไมต้องรอ นะครับ แล้วถ้ารอเมื่อไหร่จะได้ทำทั้งๆที่ฉันทำได้เลย พอมองย้อนกลับไปบางคนก็อาจจะเข้าใจเนาะแต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจทำไมอ่ะทำไมมันช้าจังเลยอ่ะเออทำไมต้องยอมอ่ะอืมเนาะมันก็เลยเป็นปัญหาของความไม่เข้าใจกันนี่แหละครับ มันอาจจะจบลงด้วยคำพูดง่ายๆว่าความคิดต่างคนต่างไม่เข้าใจกัน พอพอไม่เข้าใจกันน่ะ เออพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองใช่ไหมฮะก็คือแบบในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องก็อย่าคุยกันดีกว่าไหมยิ่งคุยกันก็ยิ่งอารมณ์เสีย ลดการสื่อสารลงการทำความเข้าใจ ที่ถูกต้องมันก็ลดลงด้วย ส่วนใหญ่ มันก็เลยมีบางครั้งเนี่ยที่คนที่ออกมาบอกว่าเนี่ยไม่ฟังเลยมันเป็นคนที่เขาไม่พยายามทำความเข้าใจคนอื่นก่อน แล้วพอคนไม่ค่อยกล้าเข้าหาเขาก็เลยเหมารวมทั้งหมดแหละว่าเนี่ยคนเจนนี้มันเป็นอย่างนี้แหละเออไม่ยอมมาคุยกันต่อหน้าดีๆผมว่าคน Gen X ก็เป็นหรือคน Gen Gen Y Gen Z ก็เป็นเนาะคน Gen Z ก็ขี้เกียจพูดอ่ะพูดไปทำไมพูดไปก็เหมือนแบบ เออไม่มีใครฟังเราแล้วก็ไม่ยอมรับเราเนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นความเข้าใจจากการที่ไม่สื่อสาร หรือไม่ยอมสื่อสารเออนะครับผมว่ามันมันน่าจะเกิดขึ้นจากสาเหตุเหล่านี้นะครับ
เพราะทุกคนมีอิสระเสรีภาพของตัวเราขึ้นอยู่กับการปรับเปลี่ยนและทัศนคติของตัวเองมากกว่าค่ะ ที่จะแบบเออเราค่อยๆปรับเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันที่จะสามารถทำงานได้อะค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าอยากให้พวกเขานะครับเปิดโลกแล้วก็อยากให้พวกเขาเข้าใจถึงว่ายุคนี้นะครับไม่ใช่ยุคสมัยแห่งการที่เรานั้นจะต้อง ยอมรับหรือก็รับฟังคนอื่นเดียวเป็นถึงเวลาที่เราต้องแสดงความเห็นและรับฟังด้วยกันแล้วครับผมเอาจริงๆผมก็มีความกังวลเรื่อง generation gap ครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ายุคนี้ถือว่าเป็นยุคที่ อะไรใหม่ๆต้องเข้ามาครับต้องมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างครับมีสิ่งเก่าๆก็ดีครับแต่ว่าต้องมีสิ่งใหม่เข้ามาด้วยครับ
นะครับถ้าอ้างอิงตามเชิงวิชาการเนี่ยมันก็ เป็นปกติเพราะว่าเขา เรียนรู้สิ่งต่างๆได้เร็วและข้อมูลที่เข้าสู่หัวของเขาอะนะครับมันมาจากหลายแหล่งมากขึ้น ดังนั้นพอเขารู้มากขึ้นเขารู้ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เขามีสิทธิ์อย่างไร นะครับแล้วทำยังไงที่เขาไม่ถูกละเมิดสิทธิ์ นะครับดังนั้นน่ะเขาก็เลยอ้างว่าเอ้ยอย่างเงี้ยไม่ยุติธรรมสำหรับเขา เอาง่ายๆแค่ประโยคประโยคนึงที่อยู่ในใบ สมัครงานนะครับและงานอื่นๆนะฮะที่เกี่ยวข้องและบริษัทเห็นว่ามันมีความเหมาะสมที่จะมอบหมายให้คุณได้บางคนไม่ยอมรับข้อนี้บอกว่าเอ้ยอย่างนี้มันเปิดกว้างเกินไปนะอย่างนี้คุณโยนอะไรมาฉันก็ต้องทำอย่างนี้สิ นึกออกไหมครับแต่ว่าในในแง่มุมของบริษัทอย่างเงี้ย การที่ระบุละเอียดไปแล้วเกิดอยู่ดีๆมันมีงานที่นอกเหนือนั้นน่ะที่ต้องการจิตอาสา คุณจะไม่ยอมเสียสละเพื่อองค์กรเลยหรือ มันก็มองกันคนละมุมละ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออ มันการรักษาสิทธิ์ ทุกคนก็อยากรักษากันทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันมันสามารถชี้แจงนะครับแจกแจงได้อย่างละเอียด นะฮะจนเขาเข้าใจแล้วอะนะครับหรือถ้าเกิดมันมีอยู่ดีๆมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วเราได้สื่อสารให้เขาเข้าใจ นะครับ แล้วเห็นเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะอาจจะดีต่อตัวเขาอย่างไร ผมว่าเขาก็น่าจะพยายาม เปลี่ยนแปลงหรือปรับตัวนะ อืม ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมันมันดื้อ <laughs> ต้องบอกว่ามีบางคนก็เหมือนกันก็ก็ดื้อนะฮะเพราะว่าจะรักยืนยันแต่สิทธิ์ของตัวเอง โดยลืมมองว่าการยืนยันสิทธิ์ของตัวเองไปทบกระทบสิทธิ์ของคนอื่นหรือเปล่า บางคนอย่างเงี้ยครับ ผมเชื่อว่าในหลาย ๆ บริษัทหรือหลาย ๆ องค์กรเนี่ยนะครับ มันต้องออกกฎมาเพื่อใช้กับคนที่ไม่อยู่ในร่องในรอย แล้วดังนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในร่องในรอยอยู่แล้วทำตามกฎอยู่แล้วก็เลยต้องมาได้รับกฎใหม่เพื่อบีบให้เขาต้องทำตามกรอบเข้าไปอีกอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็อาจจะไม่แฟร์นะครับ ดังนั้นเนี่ยเคารพสิทธิ์ของตัวเองได้นะครับ อยู่ภายใต้กรอบที่กำหนดไว้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าการเรียกร้องสิทธิ์เนี่ยมันไปละเมิดนะครับ หรือมันไปทำให้ภาพรวมเนี่ยมันมันก่อให้เกิดความความเสียหายหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมว่าก็อาจจะอาจจะไม่เหมาะสมนะครับ อืมนะฮะผมว่าอย่างนั้นมากกว่า
สิ่งที่อยากบอกนะคะ หนูรู้สึกว่าอยากให้ปรับเปลี่ยนไปด้วยกัน ไม่ได้ว่าเป็นสร้างมาตรฐานว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่อยากให้แบบให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ
ถ้าทุกคนภาพรวมยังมองพวกเราเป็นในสิ่งที่ว่าเป็นสิ่งที่ยังเป็นบุคคลกลุ่มเจนที่ยังด้อยในเรื่องการปรับจูนอยู่ก็รู้สึกว่าหลาย ๆ คนส่วนนั้นอาจจะยังไม่เห็นว่าเราสามารถปรับตัวได้เราเราเป็นคนยุคใหม่ที่สามารถเข้าถึงได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือว่าการปรับตัวในสิ่งต่างๆใช่ครับ
อยากจะให้เข้าใจกันหน่อยนะครับว่าจริงๆอ่ะพวกผมอ่ะก็มีความอดทน แต่ผมอ่ะอาจจะต้องแบบพวกผมอาจจะต้องแบบใช้เวลาประมาณนึงนะครับเพราะว่าเอ่อแต่ละยุคแต่ละสมัยมันก็ต่างกันนะครับทุกโลกเรามันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเทคโนโลยีก็สูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับก็ขอว่าแบบอยากให้อ่ารับแบบยังไงเดียอ่าอบอบรับความคิดของเด็ก GenZ หน่อยครับแค่นี้ครับ